www.clip.กระชอน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้กะฉ่อนพาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ
ครับ
และสถานที่ตรงนี้ก็คือ พระอุโบสถน้อยของวัดอรุณราชวรารามนะครับ
ครับ
ผมอยู่กับพี่หยองนะครับ
ครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่หยองครับ
ับ
และก็ท่านพระคุณเจ้า
ครับครับพระคุณเจ้าครับ
นมัสการครับ
ครับก็คือพระครูประหลัดอินทาจันทศิโล
ครับ
นะครับ ผู้ช่วย ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวก็จะกราบอาราธนาผู้เจ้าให้รายละเอียดนะครับสำหรับพระประธาน
ครับ
ในพระอุโบสถน้อยแห่งนี้นะครับกราบนมัสการครับพระเจ้าครับ
พระประธานที่ประจำพระอุโบสถหลังนี้ที่มีนามว่าหลวงพ่อรุ่งมงคล เดิมทีก็เป็น พระโบราณที่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา เพราะวัดอรุณนี้มีทั้งหมด4ชื่อ เดิมก็ชื่อวัดมะกอก2ก็มาวัดแจ้ง3ก็มาวัดอรุณธารามและปัจจุบันนี้วัดอรุณราชวราราม พระอุโบสถหลังนี้เป็นพระอุโบสถหลังแรกของวัด พระประธานนี้สร้างด้วยอิฐหินปูนทรายนะแต่ไม่ใช่นวโลหะอย่างที่พวกเราเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าใจว่าสร้างด้วยนวโลหะ นี้ในยุคอยุธยา ยุคนั้น ยังไม่มีโลหะ ปัจจุบันนี้ ทางคณะสงฆ์ทางวัดอรุณและบูรณปฏิสังขรณ์ก็อย่างที่ญาติโยมเห็นบางองค์ในชำรุดอยู่นั่นแหละโยมนะก็เป็นเพราะว่าได้เอาทอง มาปิดลงรักปิดทองเท่านั้นเองแต่ทั้งองค์ส่วนใหญ่แล้วเป็นอิฐหินปูนทรายทั้งนั้นนะโยมนะเพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมที่ได้มาสัมผัสได้มาเห็นที่พระอุโบสถหลังนี้แล้วจะรู้สึกว่าน่าศรัทธาเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นของโบราณที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ทางคณะสงฆ์วัดอรุณก็ได้อนุรักษ์ไว้เพื่อให้บรรดา ศรัทธาสาธุชนได้มากราบสักการะบูชาเป็นประจำโดยเฉพาะพระประธานก็เช่นเดียวกันนะโยมนะบรรดาญาติโยมที่เข้ามาเที่ยวมาชมในนี้ ถ้าได้เข้ามาที่พระอุโบสถเก่าหรือว่าพระอุโบสถน้อยหลังนี้แล้วจะสบายใจเพราะมีโบราณวัตถุให้บรรดาญาติโยมได้กราบสักการะขอพรตลอดเวลา
ครับ ครับ
ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับที่ให้รายละเอียดในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ขอกราบ ครับ นะครับก็ท่านพระครูประหลัดอินทาจันทศรีโล
ครับ ครับ
นะครับผู้ช่วยผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม
ครับ
นะครับก็กราบ นมัสการครับ
เจริญพร
นมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อน.com ได้มอบให้ท่านมาโดยตลอดนะครับท่านสามารถติดตามรายละเอียดนะครับได้ที่ทาง www.กะฉ่อน.com นะครับโซเชียลแคมก็กะฉ่อน.com ถ้าไปทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน.com และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับ www.clip.กะฉ่อน.com
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจริญพรเจริญพร
กราบ
รังสรรค์ผลงานโดยกระฉ่อน.com